ก็ตามมาติดๆแล้วก็มีนี่แหละอ่า ย่าจ๋าตาจ๋านี่แหละตาจ๋ายายจ๋า อุ๊ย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  ครูลืม ครูลืมเองเรียกเด็กหญิงอบอ๋อครูลืม <laughs> แล้วเด็กชายสมบูรณ์ไปไหนจ๊ะ <chuckles> สวัสดีป้าแมว อ้าวเหรอที่รักใช่ คู่ขาเธอน่ะมา มาตั้งแต่มาตั้งแต่พี่เปิดแล้ว ยังยังว่าเลยบอกว่าเธอ กินนมจนสำลักเลยเปล่าเมื่อคืนนี้ <chuckles> หัวเราะแก๊ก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 มาอืม อ่ะอีกแปดนาทีนับถอยหลังเลยจ้ะแปดนาทีจะพาลงจ้ะ เห็นจ้าพี่ช่าง สวัสดีครับ ป้าเกด้า จากน้องชัดเด้อป้าเกด้า ป้าเกด้าเด็กหนูนะนะไปด้าป้าเกด้า ชัตพงษ์อะเด็กหนูนะป้าเกด้า ช่วยดูแลด้วยนะป้าเกด้าถ้าไปเห็นถ้าไปเห็นเกเรอยู่บ้านไหนนะป้าเกด้านะรายงานหนูด่วนเลยนะ รายงานด่วนเลยนะป้าเกด้านะ หนูไม่ตัดหางนะป้าเกด้าแต่หนูจะตัดอย่างอื่น เอาป้าเกด้าเขาบอกว่าถ้าถ้าทำตัวไม่ดีนะจะตัดหางปล่อยวัดแต่ลายนี้หนูไม่ตัดหางนะป้าเกด้าหนูจะตัดอย่างอื่น เศษทรายในรองเท้าอู้ชื่อช่องเพราะจังเลย ไม่ยังเนาะอา อา อาร์ แอล ร้องเพลงไม่ฮะ พ่อเพิ่งลงไลฟ์อ๋อบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ออกไปซื้ออาหารให้น้อง อุ้มบุญค่ะ พ่อเอาน้องหมามา มาเลี้ยงค่ะโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ขอบใจ ขอบใจน้องช่าง ขอบใจมากเลย เอาแล้วพี่ชัดระวังระวังไว้เด้อว่าสันว่า น้องอินน้องอินหวัดดีจ้าน้องอิน อ้าววาสิพา ยังทันอยู่อาได้ห้านาทีถ้าไม่มีคนใหม่เข้ามาก็จะพาลงแล้ว อืม สวัสดีครับที สวัสดีจ้า น้องอินเป็นจั่งใด สำบายดีบ่น้องอิน แอบทำไม ชัดแอบทำไม หรือยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาติเพิ่งตื่นน่ะ พากันเมาคักเนาะเมื่อคืนนี่ โอ๊ย พากันเมาเฝ้าน้องออยเนาะ อันนิยะ นิยาย นิยาย สวัสดีค่ะ แม่นอันเบิ่งโปรไฟล์นี่ นิยาย หนาวบ่พี่สุ อันปีนี้บ่หนาวแหมน้องอิน ปีนี้บ่ค่อยหนาว แต่ว่าถามว่าเย็นบ่เย็น แต่บ่ บ่ บ่ค่อยหนาว ขอบคุณครับพี่ช่าง ส่งซ้ำ <laughs> ลงหลุมไปให้น้อง ใช่ ๆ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  อินสวัสดีค่ะ แม่นไผน้อนี่น้อ อ่า นิ นิยาย พี่อิน สวัสดีค่ะ ตากะยายจ๋า น้องอิน น้องอิน น้องอินรู้อยู่บ่ตากะยายนี่แม่นผู้ใด หนาวค่ะพี่อิน ฝนตกด้วยจ้ะ น้องที นิยายกะ เจว่า อ๋อ เจวา เจวา ว่าอยู่เบิ่งโปรไฟล์คือจั่งเจวานี่ล่ะ อั่น เบิ่งหน้า ให้ลูกกุญแจก่อนซั้น บ่กล้าให้ลูกกุญแจ บางเที่ยคนมากวนนั่นแหม ขอบใจหลาย ๆ เด้อเจวา ขอบใจหลาย ๆ จ้ะ อาแอล สวัสดีค่ะ ว่าซั้นจากเจ๊วา